เกียรติทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานที่เป็นที่ชื่นชมของพวกเราชาวภาษาอังกฤษนะคะงานครบรอบ 50 ปีของสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะและวันนี้เราก็มีละครซึ่งเป็นผลพวงการทำงานของลูกศิษย์ที่น่าชื่นชมของเราเองนะคะมาเสนอให้ท่านผู้ชม ดิฉันอยากจะขอ เชิญ ประธานของกรรมการการจัดงานนี้นะคะมากล่าว เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังว่าที่มาที่ไปของละครนี้เป็นอย่างไรนะคะขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สารวณีสุขุมวาทค่ะ
ให้เล่าความเป็นมานะคะ เพราะว่าดิฉันอาจจะเป็นตัว ก่อเหตุก็ได้นะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวตอนนี้ตาเริ่มสั้นนะคะขออนุญาต เสนอความจริงในที่สาธารณะด้วยการอ่านนะคะว่า เนื่องจากว่าเมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะภาคภาษาอังกฤษ ภาคแล้วโอ้เราอยากเป็นภาคเราเป็นสาขาขอโทษนะคะ สาขาภาษาอังกฤษนะคะ ได้รับการจัดอันดับของ QS World University Rankings by Subject นะคะ 2013 เนี่ยนะคะ ให้ เขาเรียกอะไรได้รับการจัดลำดับให้ทางวิชาการดีเด่นทางด้าน ภาษาและวรรณกรรมอังกฤษเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 150 ถึง 200 ของโลก คือช่วงหลังๆเนี่ยประมาณแบบ 10-20 นะคะมันอยู่ด้วยกันหมดมันก็จัดไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน แต่อยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งเราก็ถือว่าได้รับเกียรติมาก เพราะว่าภาคภาษาและวรรณกรรมอังกฤษเนี่ยทั่วโลกมีเป็นพันๆนะคะ ภาคเลยนะคะนั้นก็ ยันก็คุยกับอาจารย์วันเพ็ญนะคะว่าเราอยากทำสิ่งที่เรามีวันนี้เนี่ยเพราะว่าผู้ใหญ่นะคะ ท่านได้กลุยทางท่านได้สร้างไว้ เรานึกถึงตั้งแต่ยุค 2507 นะคะ ที่ คนเรียกว่า กลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะได้เริ่มมาบุกเบิกในการทำงาน แล้วก็เรามีวันนี้เนี่ยเพราะว่าท่านเหล่านี้ได้ทำงานหนักมากนะคะทำงานเล็กๆเงียบๆแต่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วเหนื่อย ต่อสู้เยอะมากนะคะกับความไม่พร้อมต่างๆเนี่ย เราอยากทำมุทิตาจิตนะคะแต่เราก็ยังนึกไม่ออกจะทำอย่างไรเพอดิฉันได้ลงไปดูละครที่กรุงเทพนะคะ ก็คือเพราะว่าเป็นกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยได้ ทำงานอยู่กับ พระจันทร์เสี้ยวการละครซึ่งมันเชื่อมโยงกับภาษาและวรรณกรรมอังกฤษอย่างไรพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยเป็นกลุ่มวรรณกรรมของคนยุคแสวงหาในประเทศไทยที่ฐานวรรณกรรมเนี่ยแข็งแรงมากและใช้เรื่องราวของวรรณกรรมเนี่ยในการทำความเข้าใจสังคมนะคะแล้วก็อย่างแข็งแรงที่สุดนะคะเรียนคงไม่ต้องบอกว่ามีชื่อวิทยากรเชียงกูลสุชาติสวัสดิ์ศรีใครต่อใครนะคะแล้วก็ในที่สุดก็ได้แตกออกมาเป็น พระจันทร์เสี้ยวการละครนะคะโดยคำลนคุณอดิลกซึ่งชื่อคุ้นมากนะสำหรับดิฉัน ก็ สิ่งที่ยังทำอยู่ก็คือยังเป็นฐานละครที่ให้ความสำคัญของแก่นแกนคือด้านภาษาและวรรณกรรมนะคะอย่างแข็งแรงนะยังเป็นละครที่ทำงานมา 40 ปีเนี่ยโดยให้ความสำคัญของตัวบทนะคะแต่ที่น่าชื่นใจที่สุดก็คือขณะนี้นะคะพระจันทร์เสี้ยวการละครเนี่ยเดินทางมา โตตามมช.เลยนะคะถ้ามช. 50พระจันทร์เสี้ยวก็ 40 ปีนะคะก็เป็นคนรุ่นวัยกลางคนเต็มที่สมบูรณ์เนี่ยบัดนี้เนี่ย ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเรามีบัณฑิตนะคะจากสาขาภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่เรียกว่าดูแลนะทำงานการละครอย่างต่อเนื่องในทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานผู้กำกับเขียนบททำบทนะคะโดยเฉพาะศินินาถเกตประภัยเนี่ย ซึ่งได้รับรางวัลศิลปธรคือศิลปินหญิงยอดเยี่ยมทางด้านศิลปะการละครในประเทศไทยเป็นผู้หญิงคนแรก และยังเป็นผู้หญิงคนเดียวอยู่นะคะที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรุ่นน้องของภาคภาษาอังกฤษและจริงๆแล้วในสายมช.เราเนี่ยก็เข้าไปทำงานเยอะทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อสารมวลชนแล้วก็วิจิตรศิลป์ด้วย แล้วก็บัดนี้เนี่ยค่ะเรามีทั้งอรดาลีลานุชนะคะซึ่ง จบปริญญาเอกนะคะทางด้านศิลปะการละครเขียนบทโดยตรงจบจากเขาอยู่ถึงปี 3 ของภาษาอังกฤษแล้วก็ได้รับทุนเซนต์โอลาฟแล้วก็ต่อโทเอกนะคะแล้วก็เป็นคนเขียนบทของชุดเนี่ยค่ะเศษ1/4เส้นทางระหว่างเขาและเธอเนี่ยทั้งหมดทั้ง4เรื่องแล้วก็ใน4เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีลูกศิษย์ของเราซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อปีที่แล้ว ได้ทุนนะคะไปศึกษาต่อปริญญาโททางด้านศิลปะการละครกับกัลยาณมิตรของเรานะคะคือ Professor Howard Planning ไปต่อทางด้านศิลปะการละครนะคะก็เป็นคนที่กำกับบทละครเรื่องหนึ่งไว้ก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยนะคะเพราะนั้นก็ ขณะที่นั่งดูเนี่ยท่านรู้สึกว่า ตายแล้วถ้าเราเอาละครเรื่องนี้มาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เข้ากันมากเลยเพราะว่ามันแสดงให้ถึงความก้าวหน้าความเติบโตแล้วก็ที่ท่านรู้สึกมากก็คือว่าการเรียนที่มีลักษณะบูรณาการ ทางของภาษาอังกฤษเวลาที่พูดภาษาอังกฤษมันมีศาสตร์ทุกอย่างรวมกันอยู่แล้วก็มันเป็นฐานแก่นแกนที่สำคัญที่สุดของมนุษยศาสตร์แล้วเรายังมั่นคงเราทำให้โลกเห็นว่ามนุษยศาสตร์ยังให้ความสำคัญของความเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็ ถ้าได้เอามาก็ดีขณะที่พูดนี่ได้ขอพูดเล่านะคะอย่าว่าจิตนิยมนะคะประหลาดมากดิฉันเชื่อว่าโลกนี้เนี่ยเวลาเราคิดทำอะไรดีๆเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมีจริงนะคะกำลังพูดกับอาจารย์วันเพ็ญเนี่ยนะคะ ก็มีโทรศัพท์มาก็เป็นหนูตีนะคะอาจารย์วลัยลักษณ์อุณจักรซึ่งท่านลาออกไปแล้วเนี่ยบอกโอ้ยเรากำลังคุยกันเรากำลังอยากเอาละครมาจังเลยบอกพี่นกต้องใช้เงินเท่าไหร่ ตีจะ support ทั้งหมด นะคะ และก็อาจารย์อรุณีวิริยจิตรานะท่านขอกล่าวนามในที่นี้ทันทีที่ท่านรู้ท่านก็ ช่วยสนับสนุนเลยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า ตายละเราอยากทำงานอันนี้เราจะได้ทำบอกปั๊บนาฏก็เคลียร์เต็มที่มากันแล้วก็ ทุกอย่างทุกคนพวกเราหลายๆคนก็ได้มีส่วนช่วยในการที่เราเห็นว่า เราจะได้ทำงานอันนี้นะคะคือนำทำมุทิตาจิตให้กับครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะให้เราเป็นการรำลึกถึงเรียนคิดว่าฐานรากของสังคมไทยสำคัญมาก นะคะความกตัญญูรู้คุณนะคะครูกับศิษย์นะคะเราเป็นเด็กมาทำงานเราก็ได้รับความกรุณาจากศิษย์จากครูเก่าแล้วก็เราก็ได้ทำงานนั้นเรียนคิดว่ารูปแบบอันนี้เป็นเส้นทางที่ ดีงามสำหรับสังคมเรานะคะแล้วก็วันนี้จึงเกิดขึ้นนอกเหนือจากรายนามที่ดิฉันได้เอ่ยมาแล้วทั้งหมดนะเราได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากทุกคนนะอยากบอกได้ว่าทันทีที่บอกเนี่ยความช่วยเหลือมาเองก็เป็นงานบุญใหญ่ค่ะดิฉันก็หวังว่า เราก็จะได้รับนะคะ ทั้งอรรถรสแล้วก็อิ่มเอมแล้วก็ภาคภูมิใจในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดโอกาสให้พวกเราพี่น้องนะคะได้มาเจอกันนะเป็นวันที่งดงามสำหรับพวกเราทุกคนอีกวันหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ไม่ใช่บทเพลงรัก
นี่ไม่ใช่บทกวี
มันเป็นเพียงแค่โลกที่พวกเราอาศัยอยู่
และมันก็เป็นเพียงโศกนาฏกรรมดีๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โศกนาฏกรรมสักหน่อย พวกเราอยู่ในทะเลทราย ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายโกบี ทะเลทรายอาระเบีย ทะเลทรายคาราฮารี
ไม่ใช่ พวกเราไม่ได้อยู่ในทะเลทรายสักหน่อย พวกเราอยู่บนชายหาด ชายหาดมหาสมุทรแปซิฟิก อ่าวเบงกอล ทะเลเอเจียน คาบสมุทรบอลข่าน
ฟังสิ ฉันได้ยินเสียงทักทายของนกนางนวล
ผมได้ยินเสียงโหยหวนของเหล่านกแร้ง
ฉันได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง
ผมได้ยินเสียงความหยาบของพายุทะเลทราย
นี่ไม่ใช่บทเพลงรัก
นี่ไม่ใช่บทกวี
พวกเราไม่ได้อยู่ในทะเลทราย
พวกเราไม่ได้อยู่บนชายหาด
ดูสิ พื้นที่พวกเรายืนอยู่มันแห้งแตกไปหมด
พื้นดินก็แข็งไปหมด
มีขยะอยู่เต็มไปหมด
ทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายไปหมด
ทุกคนหายไปไหนกันหมด
ที่นี่มันช่างว่างเปล่านะ ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากความทรงจำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณเป็นใครคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครอ่ะ แล้วคุณล่ะเป็นใคร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เมื่อเช้านี้ตอนฉันตื่นขึ้นมา ฉันนอนอยู่บนเตียง แต่ว่าบ้านของฉันหายไป ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด บ้านของเพื่อนบ้านฉันก็หายไปด้วย รวมทั้งสุนัขดุๆของพวกเขา สวนสาธารณะ ร้านขายของมุมตึก ถนนทุกสาย ไฟจราจร ต้นไม้ ดอกไม้ ส่วนของฉัน ที่ ฉันเพิ่งปลูกดาวเรืองไปเมื่อวานนี้เองอะ ตอนเนี้ย พื้นดินก็แห้งแตกไปหมด แล้วคุณอะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ ผมตื่นขึ้น กำลังจะเตรียมตัวไปทำงาน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปหมด นาฬิกาของผม ตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้า ชุดสูท เน็กไท รองเท้า แม้กระทั่งไฟล์งานที่ผมนั่งทำอยู่แทบทั้งคืนน่ะ ผมต้องมีไป present งานเช้านี้ด้วย ให้ตายเถอะผมลืมไปว่าผมไม่มีนาฬิกาแล้วอะ ผมต้องไปสายแน่ๆ ไม่ผมก็คงจะสายไปแล้ว คุณรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้นะว่าฉันต้องรดน้ำต้นไม้อะ คุณรู้หรือเปล่าว่า เวลาที่เราตื่นนอนตอนเช้า เราจะรู้สึกกระหายน้ำ แล้วเราก็จะต้องดื่มน้ำเสมอนะ ต้นไม้อะก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันถึงได้จัดสวนแล้วก็รดน้ำต้นไม้ตอนเช้าเสมอไงล่ะ แต่ตอนเนี้ย พวกมันจะต้องหิวน้ำมากแน่ๆ
ตอนนี้พวกมันคงจะตายไปหมดแล้วแน่ๆ
คุณอย่าพูดอย่างนี้นะ
ก็ลองมองดูรอบๆสิ
แต่ดอกไม้อะมันอึดกว่าที่คุณคิดนะ สิ่งเดียวที่พวกมันไม่ชอบอะก็คือเวลาที่คุณไปเด็ดมัน ไปตัดมัน เอามันไปปักไว้ในแจกัน แล้วก็ให้น้ำพวกมันอะ พวกมันอะไม่ชอบหรอกนะแจกันอะพวกมันอยากดื่มน้ำผ่านดินเท่านั้นแหละ
คุณไม่เคยเด็ดดอกไม้เลยเหรอ
ไม่เคย
แล้วเวลาที่มันเหี่ยวล่ะ
คุณ ฉันก็ต้องรอจนมันเหี่ยวแล้วนะสิ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เราต้องปล่อยให้มันใช้ชีวิตของมันก่อน จากนั้นน่ะฉันถึงค่อยฝังมันลงในสวนของฉัน เพราะมันจะได้ให้ชีวิตแก่ดอกไม้ใหม่ๆที่จะเติบโตขึ้นไง
คุณไม่ทำงานเหรอ
ทำสิคุณ
แล้วคุณไม่ต้องไปทำงานเหรอ
ฉันทำงานที่บ้าน ฉันทำพวกเครื่องประดับขายน่ะ พอฉันทำเสร็จเนี่ยก็จะมีทางร้านมารับไป อย่างตุ้มหูคุณ ตุ้มหูฉันหายไปไหนอะ
นี่คุณใส่ตุ้มหูเวลานอนด้วยเหรอ
ฉันใส่ทุกคืนเลย แต่ว่าฉันจะเลือกตุ้มหูตามความฝันที่ฉันอยากจะฝันน่ะ บางทีคุณมันก็ทำให้ฉันแปลกใจเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันก็พอจะรู้อยู่บ้างว่าตุ้มหูแบบไหนจะนำพาความฝันแบบไหนมา เออคุณรู้หรือเปล่าว่าตุ้มหูอะเป็นสิ่งที่เก็บความฝันของเราไว้เลยนะ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใส่ตุ้มหูสองข้างไม่เหมือนกันล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นเราก็จะฝันร้าย ฉันเคยลองดูแล้วนะสองสามครั้งอะแต่ฉันก็อยากจะฝันดีมากกว่าอยู่ดีอะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วคุณอะ
ผมเหรอ ผมไม่ใส่ตุ้มหูเวลานอนหรอก
ไม่ใช่คุณฉันหมายถึงว่าคุณอะทำงานอะไรต่างหาก
โฆษณา
เฮ้ย ดีจัง
ไม่ดีหรอก
ไม่ดีเหรอ
ผมไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอะฉันน่ะคิดอยู่เสมอเลยนะว่าคนที่ทำงานโฆษณาต้องเป็นคนที่น่าสนใจ สร้างสรรค์ แล้วก็ทันสมัยมากเลยนะ
บางคนเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่ใช่ผมหรอก
ฉันก็คิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่น่าสนใจนะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่สร้างสรรค์แล้วก็ทันสมัยด้วยหรือเปล่า
ผมคิดอะไรดีๆไม่ค่อยออกหรอก ผมว่ามันยากมากเลยนะที่จะทำอะไรที่มันทั้งน่าสนใจ สร้างสรรค์แล้วก็ทันสมัยอะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นคุณมาทำงานโฆษณาทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ ที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าผมอยากจะทำงานแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ โชคดีที่มีคนจ้างก็เลยได้ทำมาเรื่อยๆอะ
อ้าวแล้วอย่างนี้จริงๆแล้วคุณอยากเป็นอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้อะ
เอ้าคุณบอกฉันมาเถอะนะ
มันน่าอายอ่ะ
เฮ้ยฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่หัวเราะอ่ะ
จริงนะ
จริงสิ
ก็ได้ จะบอกแล้วนะ
โอ้ยคุณบอกฉันมาเถอะนะ
ผมอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพอ่ะ
เฮ้ย อย่างนั้นก็ดีเลยสิ
คุณคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสร้างสรรค์เลยนะ
สร้างสรรค์สิคุณ แล้วก็ น่าสนใจแล้วก็ทันสมัยมากด้วยนะ นี่คุณรู้ไหมว่าฉันอะไม่เคยเจอใครที่เป็นนักฟุตบอลมืออาชีพมาก่อนเลยนะ แต่ว่าฉันน่ะเคยเจออยู่สองสามคนนะที่เขาทำงานโฆษณา ฉันว่าคุณน่าจะเปลี่ยนอาชีพเลยนะ
สายไปแล้วล่ะ
ทำไมอะ
มันสายไปแล้ว
ไม่สายสักหน่อย
ผมแก่เกินไปแล้ว
คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
34
ก็ไม่แก่สักหน่อย
แต่มันก็เป็นช่วงที่แรงของนักฟุตบอลเริ่มจะถดถอยแล้วล่ะ ให้เริ่มเป็นตอนนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอาชีพนี้มันสั้นจังอะ
คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ฉันอายุ25แล้วฉันอะก็จะอยู่ให้ถึง100เลย
ดีมาก คุณคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ไม่รู้สิ บางทีพวกเราอาจจะอยู่ในความฝันก็ได้นะคุณ
หรือว่าอยู่ในทะเลทราย
หรือว่าอยู่บนชายหาด แล้ว นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ผมอยากจะลองดูอะ ว่าถ้าเกิดผมนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ผมจะไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า มาด้วยกันไหม
ไม่รู้สิ
ทำไมล่ะ
คุณจะหายไปหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงอะ
ก็ ถ้าฉันตื่นขึ้นมาแล้วไปอยู่ที่อื่นเนี่ย คุณจะหายไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะ
คุณจะจำฉันได้หรือเปล่า
ผมไม่รู้อะ
คุณรู้ไหมว่าช้างอ่ะจำได้ทุกอย่างนะ
แต่ผมเป็นมนุษย์นี่
ฉันรู้
มานี่สิ นั่งลงสิ นอนลงสิ
ฉันเกลียดเพลงรักบทนี้
นี่ไม่ใช่เพลงรักสักหน่อยจำได้หรือเปล่า
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อไป
พวกเราจะนอนหลับ แล้วพอพวกเราตื่นขึ้นมาใหม่ พวกเราจะไปอยู่ที่อื่น ที่ที่ดีกว่าเดิม ที่ที่มีสวนของคุณ มีดอกไม้ของคุณ แล้วก็มีตุ้มหูของคุณ ที่ที่มีงานของผม มีไฟล์ของผมแล้วก็การ present งานของผม แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมจะจับมือคุณไว้ให้แน่น แล้วพอคุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คุณจะอยู่ข้างๆผม ตกลงไหม
ตกลง
หลับตาสิ
ฉันได้ยินเสียงโหยหวนของเหล่านกแร้ง
ผมได้ยินเสียงทักทายของเหล่านกนางนวล
ฉันได้ยินเสียงความหยาบของพายุทะเลทราย
ผมได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง
ฉันสัมผัสได้ถึงเม็ดทรายใต้ฝ่าเท้า
ผมรู้สึกถึงหยดน้ำบนผิวที่แห้งแตก
พวกเราอยู่บนชายหาด
พวกเราอยู่ในทะเลทราย
มหาสมุทรแปซิฟิก
ทะเลทรายซาฮารา
อ่าวเบงกอล
ทะเลทรายโกบี
ทะเลเอเจียน
ทะเลทรายอาระเบีย
คาบสมุทรบอลข่าน
ทะเลทรายคาลาฮารี
คุณยังจับมือฉันอยู่หรือเปล่า
ยังจับอยู่
ฉันจะหลับแล้วนะ
ผมก็เหมือนกัน
แต่ว่าฉันไม่มีตุ้มหู
คุณมีผมอยู่ตรงนี้
นี่ไม่ใช่บทเพลงรักนะ
นี่ไม่ใช่บทกวีด้วย
มันเป็นเพียงแค่โลกที่พวกเราอาศัยอยู่
และมันก็เป็นเพียงโศกนาฏกรรมดีๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โศกนาฏกรรม
แล้วมันเป็นอะไรล่ะ
บางที นะ นี่มันอาจจะเป็นบทเพลงรักก็ได้